เฮ้ยนี่มันเหรียญอะไรเนี่ย หรือว่าจะเป็นเงินเขาทำตกอ่ะ
เฮ้ย แต่ถ้าเจ้าของตามเรามาล่ะ
งั้นกลับบ้านกันเถอะเราได้ตังค์ไปซื้อขนมแล้ว
ไป จะซื้ออะไรกินดีอ่ะ ซื้อยูโรกันไหมอ่ะ
เงินปากผีของฉัน
ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
เฮ้ยนี่มันเหรียญอะไรเนี่ยเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเงินเขาทำตกอ่ะ
เฮ้ยเราจะเก็บดีไหมอ่ะ
เฮ้ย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 แต่แม่บอกว่าห้ามเก็บของของคนอื่นนี่
เฮ้ยแต่นี่มันเป็นเงินนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่เราจะพูดเฮ้ยไปถึงไหนเนี่ยเลิกพูดเฮ้ยได้แล้วเฮ้ย แต่แม่บอกว่าห้ามเก็บของแสดงว่าเก็บเงินได้สินะ
เฮ้ย แต่ถ้าเจ้าของตามเรามาล่ะ
โอ้เจ้าของตามเรามาเราก็แค่คืนให้เขาสิ
แต่ถ้าเจ้าของเงินนั้นไม่ใช่คุณล่ะ
งั้นกลับบ้านกันเถอะเราได้ตังค์ไปซื้อขนมแล้ว
ไป จะซื้ออะไรกินดีอ่ะ ซื้อยูโรกันไหมอ่ะ
เอาสิพอพอดีเลย
งั้นไปซื้อที่ร้านป้าเจี๊ยบเนาะ
เงินปากผีของฉัน
ดูสิดูสิได้ตังค์มากี่บาทวันนี้
นับสิใบหยก
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรไหมอะปิ่นหมู
ก็ไม่เห็นนะเธอตาฝาดหรือเปล่า
นั่นสิน่าจะตาฝาดไปมั้ง
อ้าวเด็กๆทำอะไรกันน่ะลูก
อ้าวคุณแม่
เฮ้ยนี่ลูกเอาเงินมาจากไหนน่ะ
พวกหนูเห็นเงินตกอยู่ข้างทางค่ะแม่
หนูเก็บมาได้ยังไงลูกแม่ก็บอกอยู่ว่าอย่าเก็บของที่ไม่มีเจ้าของน่ะ
เฮ้ย
ใครเป็นเจ้าของก็ไม่รู้
เฮ้ย
เผื่อเป็นผีล่ะลูก
เฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรเยอะแยะลูกแม่ว่าเอาไปคืนเจ้าของดีกว่าลูกเผื่อเขามาตาม
คุณแม่ คุณแม่คะ
ลูกแกขโมยของฉันลูกแกขโมยเงินฉัน ตายมันคือเงินปากผีของฉันคืนเงินมาเดี๋ยวนี้
ใบหยกคืนเงินให้เขาเร็ว
อันนี้ค่ะคุณผี
ได้ ฉันจะไว้ชีวิตแม่แก
เขาไปแล้วลูกคราวหลังก็อย่าไปหยิบของมั่วซั่วนะลูกนะ
ได้ค่ะคุณแม่ พวกหนูจะไม่หยิบของมั่วซั่วแล้วค่ะ เอ้าใบหยก ยังเหลือนี่อีกเหรียญนึงอ่ะ
แสดงว่าเราคืนหน้าผีไม่หมดเหรอ
ฮะนั่นมันหัวกะโหลกนี่ ไปหยิบหัวกะโหลกเลย ใบหยกเป็นอะไรอ่ะ
ข้าจะเอาเด็กปากเหม็นคนนี้ไปอยู่ด้วย
ฮะ นั่นมันหัวกะโหลกนี่ฉันไปเอาก่อนนะ
เฮ้ยอย่า
เธอไม่เห็นเสื้อฉันเหรอ ว่าใครอ่ะควรจะได้จับหัวกะโหลกเสื้อเธอฉันไม่รู้หรอกแต่กลิ่นปากเธอมันกับกลิ่นปากผีเน่าแน่ไปหยิบหัวกะโหลกเลย เฮ้ยใบหยกเป็นอะไรอ่ะ มนุษย์คนนี้คือผู้ถูกเลือกของหัวกะโหลกของข้า
ข้าจะเอาเด็กปากเหม็นคนนี้ไปอยู่ด้วย
เฮ้ยใบหยกเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเด็กๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเด็กๆ
คุณน้า ก็ใบหยกนะสิคุณน้าไปจับหัวกะโหลกที่อยู่ตรงพื้นน่ะ
นี่มันกะโหลกผีสิงนี่ ใครบอก ให้จับสุ่มสี่สุ่มห้ามันจะเอาวิญญาณของคนที่จับนะไปอยู่ด้วย
งั้นเราจะทำยังไงดีคะคุณน้า
เราต้องแย่งกันสิแย่งเลยเฮ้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 ย
เฮ้ย โอ๊ย
โยนทิ้งเลย
ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณน้า
ก็หนูนะสิ จับไม้คทาหัวกะโหลกผีสิงสุ่มสี่สุ่มห้าต่อไปนี้เวลามาเที่ยวต่างถิ่นหรือเที่ยวที่ไม่ใช่ที่ที่ตัวเองคุ้นเคยอย่าหยิบของมั่วซั่วของชิ้นนั้นอาจจะมีเจ้าของก็ได้ อาจจะเป็นของคน หรืออาจจะเป็นของผีนะลูกนะต่อไปก็จะทำแบบนี้นะลูก
ค่ะคุณน้าต่อไปนี้หนูจะไม่หยิบของมั่วซั่วแล้วค่ะ
ไปสองคนไปเล่นที่อื่นแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะลูกนะ
ค่ะนะ
ปิ่นมุกแบ่งให้ฉันเล่นด้วยสิคุณพ่อบอกว่าให้พวกเราเล่นด้วยกันน่ะ
ฉันไม่สนมันเล่นได้แค่คนเดียว
เธอไม่ให้ฉันเล่นฉันก็จะไม่เล่นแต่ฉันน่ะจะเอามันไปซ่อน เอาไปซ่อนตรงไหนดีเนี่ย นี่แหละ ป่าผีสิง
หูได้โปเกมอนเยอะเลย ยิมก็มีเยอะด้วย ใช่ใช่เยอะจริงๆด้วยอ่ะ
อ้าวลูกๆทำอะไรกันนะลูก
อ้าวคุณพ่อเล่นโปเกมอนค่ะเกมโปเกมอนโกอ่ะ
เล่นโปเกมอนอย่างนั้นเหรอ รอพ่ออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพ่อจะไปทำธุระบนตึกก่อนนะ แบ่งกันเล่นด้วยนะลูกนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะรออยู่ตรงนี้นะคะ
ปิ่นมุกแบ่งให้ฉันเล่นด้วยสิคุณพ่อบอกว่าให้พวกเราเล่นด้วยกันน่ะด้วยกันอะไรมันเล่นได้แค่คนเดียวและโทรศัพท์เครื่องนี้มันก็อยู่ในมือฉันแต่โทรศัพท์เครื่องนี้พ่อซื้อให้เราเล่นด้วยกันไม่ใช่หรอฉันไม่สนฉันจะเล่นโปเกมอนโกคนเดียว โอ้ย รู้สึกเจ็บท้องอ่ะ ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะอย่าเล่นละกันและฉันก็ไม่อยากเอาไปด้วยเดี๋ยวกลัวมันออกจากยิมก่อน
เธอไม่ให้ฉันเล่น ฉันก็จะไม่เล่น แต่ฉันน่ะจะเอามันไปซ่อน เอาไปซ่อนตรงไหนดีเนี่ย นี่แหละ ป่าผีสิง โปเกมอนน่ะ ต้องซ่อนอยู่ในป่ายังไงล่ะปิ่นมุก
เฮ้ยใบหยกอะไรเหรอคะคุณพ่อ
ใบหยก เข้าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะออกมาเร็วลูกออกมาเร็ว เฮ้ยใบหยก
เฮ้ยใบหยกผี
ผี
ว้า
หนีเร็ว ใบหยกลูกต่อไปนี้อย่าเข้าไปเล่นในป่าที่ที่มันอันตรายนะลูกนะและอย่าเอาของมีค่า ของคนในครอบครัวไปซ่อนด้วยเข้าใจไหม
ค่ะคุณพ่อ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูจะไม่ซ่อนของของพี่ปิ่นอีกแล้ว
อ่ะต่อไปก็อย่าทำแบบนี้นะลูกนะรักกันไว้นะลูกนะ
แต่ฉันจะเอาเธอไปซ่อนยังไงล่ะ
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ